ตอนนี้ชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยมกัน
ครับ อืม
โดยเฉพาะพี่น้องสองปอ
ครับ
นะครับและก็เวลานี้ไม่ใช่เฉพาะสองปอนะครับต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยนะ ไม่มีเรื่องมารยาทอีกแล้วนะ
อ่า
ทางการเมือง
ครับ มารยาททางการเมืองนี่ต้องเก็บใส่ลิ้นชักหรือลืมไว้ก่อนครับ
พับเก็บไว้เลย
<laughs> ครับ
นะครับเพราะตอนนี้ทุกคนเรื่องความได้เปรียบมาก่อน
ครับ
โดยเฉพาะพี่น้องสองปอนะต้องบอกว่าทำไมเราโฟกัสพี่น้องสองปอเนี่ยครับเพราะว่าทั้งสองปอเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าการออกพื้นที่การชิงบ้านใหญ่การชิงสสเนี่ย
ใช่ครับ อืม ครับ
ทำตลอดเวลาเลยนะ
ทำตลอดแล้วมีการตัดหน้าปาดหน้ากันด้วย ครับ
เราไปดูยุทธการที่เขาเรียกว่าหักเหลี่ยมนะ
ครับ
ของสองปอนี้นะครับความจริงไม่ใช่เพิ่งเกิด
อืม
มันเกิดมานานแล้วแต่ว่าที่เรียกว่าเป็นเส้นแบ่งเลยนะ
ครับ ครับ
น่าจะหลังจากที่ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยตัดสินใจเข้าไปอำลาบิ๊กป้อม
อืม
นะเมื่อเดือนพฤศจิกายนใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับตอนนั้นอำลาเสร็จเนี่ยก็คือไปประกาศว่า จะไปอยู่รวมไทยสร้างชาตินะครับก็คือ
ครับ
20 พฤศจิกายนนะครับที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปคุยกับพลเอกประวิตรที่บ้านป่ารอยต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นคุยว่าไง
ก็คือบอกว่าไปขออำลาแล้วก็บอกว่าจะไปทำพรรคใหม่คือพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะ
ครับ และหลังจากนั้นเนี่ยครับอีกวันหนึ่งพี่ก๊อฟก็บอกว่าเขาจะไปเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
ใช่ครับ
บรรดา พรรครวมไทยสร้างชาติบอก fake news
Fake News ครับ
แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ
สุดท้ายก็เป็นจริงๆ
เป็นจริงๆนะฮะเขาบอกว่าอันนั้นคือข่าวลือที่มาก่อนการ
ครับ อืมครับ
นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับต้องบอกว่าทันทีที่บิ๊กตู่ไป
ครับ
ลุงป้อมทำไง
เอาคุณมิ่งขวัญมาเลยนะฮะ
ไม่ใช่เฉพาะคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะแต่พี่ก๊อฟจะเห็นพัฒนาการลุงป้อมคุณมิ่งขวัญเป็นจุดเริ่มต้นที่เอาคนที่เรียกว่าเป็นศัตรูกับลุงตู่
ครับ อืมใช่ครับใช่ครับ
นะคุณมิ่งขวัญนี่เอากับลุงตู่ไหม
ไม่เอาครับประกาศชัดเจนนะครับ
ขึ้นเวทีอภิปรายทีไรด่าลุงตู่ตลอดนะครับเอาคุณมิ่งขวัญมาเอาใครมาอีก
ใช่ครับ คุณธรรมนัสก็มา
คุณธรรมนัส
อืม
นี่เพิ่งมาหลังสุดนะ
ครับครับ
แต่จริงๆมาก่อนแล้วเพียงแต่เป็นทางการ
อืม ครับ
นะครับที่แบบว่าปรากฏต่อสาธารณะแต่นอกจากคุณมิ่งขวัญคุณธรรมนัสที่ตบท้ายที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ยังมีคุณอันวาสาระ
คุณอันวาสาและนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าในสภาเนี่ยโจมตีพลเอกประยุทธ์มาโดยตลอดนะฮะ
ครับ ใช่ไม่โหวตให้ด้วย
ใช่ฮะ
นะฮะคุณอันวาเนี่ยอดีตสสประชาธิปัตย์นะฮะตอนนี้ยังเป็นสสอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ยังเป็นอยู่แต่พรรคไม่ส่งแน่ๆ
ครับ ไม่ส่งแล้ว
ไม่ส่งแน่ๆก็เลยตอนนี้ก็คิดว่าจะย้ายมาอยู่พลังประชารัฐ
ครับ อืม
เห็นบอกว่าไปเขียนจดหมายหรือ
ครับ
Facebook ให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอืม
แล้วก็ยังมีคุณจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นสสแต่เขาบอกว่าคนนี้ก็ไม่เอากับลุงตู่และเป็นมือหนึ่งในการร่างคุณสัญญาเสถียรบุตร
อืมครับ
นะฮะและก็ยัง
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ประชาธิปัตย์
เมื่อก่อนอยู่ประชาธิปัตย์แก๊งประชาธิปัตย์เนี่ยคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติด้วย
นะครับ ครับ อืม ก็มาอยู่ครับ
มาอยู่นะฮะแต่แก๊งนี้คือคนกลุ่มนี้ไม่เอาพลเอกประยุทธ์
ใช่ครับ
และก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่บอกว่า บิ๊กป้อมเนี่ยเปิดทาง
ครับ
นะครับบ้านใหญ่บ้านโตหรือคนที่เคยสมัครพรรคเพื่อไทย
อืม
ที่เขตไม่ได้รวมดีกันไม่ได้นะก็มานะ
อ่า ครับก็มาที่นี่ได้
มาที่นี่นะครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ย
นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้เห็นว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยมกันนะครับ
ครับจริงๆช่วงปลายปีวันที่ 23 ธันวา
ครับ
นะครับ พลเอกประยุทธ์ก็ไปยืนตากแดดให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับบอกว่าจะไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติจากนั้นหลังปีใหม่
ครับ
9 มกราคมพลเอกประยุทธ์ก็ไปเปิดตัวเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่สุดของพรรครวมไทยสร้างชาติเลยครับ
อันนั้นรับเสนอชื่อแล้วก็แบบว่าประชุมสมาชิกนู่นนี่ประกาศเหมือนจะประกาศนโยบายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับอืม
แล้วก็พลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ก็หลังจากนั้นก็ลุยกันแข่งลงพื้นที่
ใช่ครับ
ไปไหนบ้างไปลำปางไปพะเยาพลเอกประยุทธ์ไปไหน
ครับ พลเอกประยุทธ์ก็มีไปนครสวรรค์นะครับ นะฮะแล้วก็เตรียมจะไปชุมพร
สังเกตนะครับเวลาเขาไปเนี่ยนะครับเขาจะไปพื้นที่เป้าหมายเขาเลย
ครับ
และที่น่าสนใจก็คือว่าไปช่วงชิงที่ราชบุรีด้วยกันเนี่ยนะครับวันที่
ที่ราชบุรีใช่ครับ
17 มกราคมเนี่ยในขณะที่ ผู้น้อง
ครับ
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นประธานในที่ประชุมครม.
ครับ
ผู้พี่ทำไง
ลาเฉยลากิจครับลาการประชุมไปเฉยๆ
ลากิจ นะครับ
แล้วก็ทีแรกนึกว่านักข่าวนึกว่าป่วยที่ไหนได้ครับไปโผล่ที่ราชบุรีฮะ
ครับ
อืม
เราไปฟังเสียงของสองลุงกันหน่อยไหม
ครับ
ว่าตกลงวันที่ 17 เนี่ยมันยังไงกันแน่ครับมีเสียงของลุงตู่นะที่บอกที่นักข่าวเนี่ยไม่รู้
ครับ
ว่าไปราชบุรีแต่ลุงตู่เป็นคนปูดบอกว่าไม่ได้บอกนักข่าวถามว่าป่วย
บอกว่าไม่ได้ป่วยอืม
ลุงปู่บอกอ้าวไปราชบุรีไม่ใช่เหรอ
ครับ
แล้วลุงป้อมก็บอกว่าไปฟังดีกว่าทั้งสองลุงครับ
ครับ
ถ้าไปท่านไปราชบุรีไหมอ่ะ หรือไปราชบุรีมั้ง
ไม่ได้ไป
ไปแล้วไม่ไปเหรอ เมื่อวานไปแล้ววันนี้เมื่อเช้าไปเปล่าไม่รู้
ไม่ได้ไปค่ะลาเพราะว่าอ่อนเพลียจากเมื่อวาน
อ๋อก็ ผมก็เป็นห่วงท่านอยู่แล้วล่ะผมเคยเตือนท่านอยู่แล้วบอกว่าระวังหน่อยละกันสุขภาพนะเป็นห่วงท่านแค่นั้นเองเนาะเดี๋ยวท่านก็หายท่านแข็งแรงอยู่แล้ว
ไม่ใช่ลาป่วยการเมืองใช่ไหมท่านคะเพราะอ่านไม่อยากเจอการเมืองเพราะว่าเหตุการณ์จากเมื่อวาน
เห็นท่านนายกบอกว่าไปราชบุรีมาค่ะ
เพราะผมไปธุระผม
ค่ะ อ๋อไปธุระใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไปพูดคุยพบลูกพรรคใช่ไหมคะท่าน
เป็นไงอ่ะไปธุระผม
ครับ
ธุระอะไรวันประชุมครม.
ใช่ฮะแล้วก็
เป๊ะนั่งอยู่บ้านใหญ่ใช่ไหม
ไปนั่งอยู่ที่บ้านใหญ่ของราชบุรีทีนี้มันปัญหามันคืออย่างนี้ครับก็คือว่าวันจันทร์เพิ่งไปลำปางพะเยามานะฮะไปรับคุณธรรมนัสกลับพรรคง่ายๆนะฮะวันอังคารไปราชบุรีซึ่งเป็นการไปตัดหน้าพลเอกประยุทธ์ซึ่งจะไปวันที่19 ครับครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ 19 นะครับต้องบอกว่าและพออีกวันหนึ่งนะครับทั้งสองคนกลับมากรุงเทพแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ ใช่ครับ
นะครับขณะที่บิ๊กป้อมเนี่ย
ครับ
เรียกประชุมเรื่องที่ดินนะ
ครับ
ที่ไหนฮะบ้านป่ารอยต่อไม่ใช้ทำเนียบนะครับต้องบอกว่าอาณาจักรมันต่างกัน
ที่บ้านป่ารอยต่อครับ ฮะ ครับ ก็คือว่าตั้งแต่มีการไปเขียนจดหมายเปิดใจเนี่ยเขายังไม่เจอกันเลยนะฮะ
นะ ครับ ไม่เจอกันเลยนะพยายามหลีกหน้ากันหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า ครับ ครับ
ต้องอาจจะต้องทำกุ้งผัดซอสอีกว่านะฮะขณะที่วันที่19เนี่ยลุงตู่เข้าไปเลยนะ
ครับ ไปตรุษจีนนะครับที่ราชบุรีนะครับ
ไปตรุษจีน นะ
บิ๊กป้อมก็เข้าทำเนียบ
ลุงป้อมเลยครับทำเนียบเพราะลุงตู่ไม่อยู่ให้สวนกัน
ครับ ให้สวนกัน
นะครับ
นะครับ
แล้วก็วันที่20นะครับก็ลุงป้อมก็ไปพิษณุโลก
ครับ ครับไปพิษณุโลกตอนเช้าแล้วตอนบ่ายก็ไปนครสวรรค์ไปเปิดงานตรุษจีนแบบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ
คือไม่อยู่เลย แล้วก็คือไม่อยู่ให้เห็นหน้าแบบพี่ก๊อฟว่านะใช่ไหม
ครับ เลี่ยงหลบกันไปมา
เลี่ยงหลบกันไปมาหลังจากที่ออกจดหมายเปิดผนึกหรือว่าออก
ฮะ
Facebook ในจดหมายเปิดใจว่าไม่เกี่ยวกับการปฏิวัติ
ครับ ครับแล้วก็โยนว่าบิ๊กตู่คนเดียวที่อยากสืบทอดอำนาจ
และเพราะว่า โอ้โหดูกันสินะครับตั้งพรรคการเมืองก็ช่วยเพราะน้องอยากเป็นนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ยวันนี้ลุงตู่ก็ไปตรวจราชการที่ระยองใช่ไหม
ครับที่ระยองเนี่ยเลื่อนไปเป็น
อ๋อเลื่อนแล้ว
22 กุมภาครับ22กุมภา
อ๋อเลื่อนไปเดือนหนึ่งเลย
เลื่อนไปเดือนหนึ่งเลยครับ
นะแต่จะไปชุมพร
ไปชุมพรวันเสาร์หน้า
อ๋อ
นะฮะ
ครับแล้วก็ไปนครสวรรค์
แล้วก็พอ วันจันทร์อีกจันทร์หนึ่งเป็นพิจิตรนครสวรรค์ครับ
คือ สังเกตตารางนะฮะ
ครับ
ตารางที่ลุงตู่ไปกับลุงป้อมไปนี่คือตารางเป้าหมายทางการเมืองไหม
เป้าหมายทางการเมืองทั้งนั้น จ้องจะไปดูดคนเข้าพรรคนะครับ
ครับ เราไปดูบรรยากาศที่ บิ๊กป้อมไปลำปางนะลำปางกับพะเยา
ครับ ใช่ครับ
วันจันทร์ที่16มกราคมใช่ไหม
ครับ
วันครูแต่ลุงป้อมเนี่ยไปลุยอะไรนะลุยหาเสียงและก็ดูดสสโดยเฉพาะ
วันครู
วันนี้เขาโฟกัสว่าลุงป้อมไป รับ ร้อยเอกธรรมนัสกลับบ้าน
กลับบ้าน